สวัสดีครับ เมื่อเราพูดถึงเรื่องของศาสนา หลายครั้งเรายอมรับว่าเรื่องของศาสนาเป็นเรื่องที่ ลำบากใจที่จะพูดถึง บรรยากาศของการพูดถึงเรื่องของศาสนาในท่ามกลางเพื่อนฝูงของเราที่ไม่ได้เชื่อเหมือนกับเรา ก็เป็นเรื่องที่กระอักกระอ่วน เราก็จะต้องระมัดระวังคำพูดของเราเป็นพิเศษ เพราะเราไม่อยากให้คำพูดของเราไป ทำร้าย ไปดูหมิ่น หรือไปดูถูก ผู้ที่มีความเชื่อไม่เหมือนกับเรา เรามักจะ ถูกตัดบทสนทนาด้วยประโยคที่บอกว่า ทุกศาสนาก็ดีเหมือนกัน ทุกศาสนาก็สอนให้คนเป็นคนดี ประโยคคำพูดนี้เองที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมอยากที่จะมีโอกาสที่จะได้อธิบาย ถึงว่าจริงๆแล้วศาสนาคริสต์คืออะไร แก่นแท้ของศาสนาคริสต์คืออะไร เพราะว่าจุดประสงค์ของศาสนาคริสต์ ไม่ใช่การที่จะสอนให้คนเป็นคนดี ไม่ใช่เพื่อจะสอนให้มนุษย์ปรับปรุงชีวิตของเขาให้เป็นคนดียิ่งขึ้น แต่เป็นการที่จะสอน ให้คนรู้ว่าตัวเขาเองเป็นคนบาป ให้มนุษย์รู้จักว่าตัวเองบกพร่อง ตัวเองผิดพลาด และตัวเองไม่สมบูรณ์ ในหนังสือมัทธิวบทที่ 5 ข้อที่ 3 เป็นคำสอนแรกของพระเยซูที่ได้จดบันทึกไว้ในพระคัมภีร์ พระเยซูได้ตรัสว่าบุคคลผู้ใดรู้สึกบกพร่อง ฝ่ายวิญญาณก็เป็นสุข เพราะแผ่นดินสวรรค์เป็นของเขาแล้ว บกพร่องฝ่ายจิตวิญญาณ ก็คือการที่ มนุษย์จะรู้ยอมรับ ว่าตัวเองนั้นเป็นผู้ที่ไม่สมบูรณ์ เป็นผู้ที่ผิดพลาด เป็นผู้ที่เป็นคนบาป นั่นเองเป็นจุดเริ่มต้น เป็นเงื่อนไขแรกของคนที่จะเป็นคริสเตียน ของคนที่จะเป็นสาวกที่จะติดตามพระเยซู พระเยซูได้เปรียบเทียบภาพของ คนบาป เหมือนกับคนที่เจ็บป่วย เหมือนกับคนที่ไม่สบาย เป็นโรค เป็นคนตาบอด เป็นคนหูหนวก และต้องรับการรักษา พระเยซูเปรียบเทียบภาพของพระองค์เองเป็นเหมือนกับหมอ เป็นเหมือนกับแพทย์ ที่จะทำการรักษาผู้ป่วยเหล่านั้นสำหรับทุกคน ที่อยากจะได้รับการรักษาสำหรับทุกคนที่มาหาพระเยซู พระเยซูได้พูดไว้ในหนังสือมัทธิวบทที่ 9 ข้อที่ 12 บอกว่า คนที่เจ็บป่วย ต้องการหมอ แต่คนที่สบาย คนที่สบายดี ไม่ต้องการหมอ เพราะฉะนั้นคนที่ อยากจะมาหาพระเยซู คือคนที่รู้ตัวว่าเขาต้องการรับการรักษาจากแพทย์ จากพระเยซู ดังนั้นคนที่เป็นคริสเตียน คนที่มาโบสถ์ คนที่เชื่อในพระเจ้า คือผู้ที่ ไม่ได้เป็นผู้ที่ดีพร้อมไม่ได้เป็นผู้ที่ ดีกว่าคนอื่น แต่เป็นผู้ที่ รู้ว่าตัวเองบกพร่องรู้ว่าตัวเองผิดพลาด และอยากที่จะได้รับการช่วยเหลือจากพระเจ้า ดังนั้นแก่นของศาสนาคริสต์จึงไม่ได้ขึ้นอยู่กับการทำความดีหรือการเป็นคนดี แต่อยู่ที่ว่าการยอมรับว่าตัวเองเป็นข้อบกพร่องเป็นผู้ที่บกพร่องและต้องการรับการช่วยเหลือจากพระเจ้าเราอาจจะมีคำถามอยู่ในใจว่าเอาแล้วอย่างนั้นแล้วทำไมคริสเตียนถึงจะต้องทำความดี ทำไมถ้าอย่างนั้นทำไมสังคมไทยเราทำไมเราถึงยังเห็น โรงพยาบาลยังเห็นโรงเรียนยังเห็นมูลนิธิหลายๆมูลนิธิที่เกี่ยวข้องกับ ศาสนาคริสต์ที่เขาออกไปช่วยเหลือทำความดีหลายๆอย่าง นั่นเป็นสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปในครั้งต่อๆไปว่าทำไมเราถึงทำความดี แต่ว่าสำหรับวันนี้จุดประสงค์ของศาสนาคริสต์ ผมอยากจะให้เราทราบว่าศาสนาคริสต์นั้นไม่ได้เป็นแค่ปรัชญาหรือไม่ได้เป็นแค่หลักคำสอนที่จะเพียงมุ่งเน้นให้คนเป็นคนดี แต่ศาสนาคริสต์โดยเนื้อแท้ของมัน คือแผนการคือโครงการของพระเจ้า ที่จะช่วยเหลือมนุษย์ให้พ้นจากความบาปขอบคุณครับ